แดนในวันที่พี่เจอวันแรกๆจะเป็นหนุ่มขี้อายหนุ่มขี้อายที่จะไม่ค่อยพูดกับใครวางตัววางมาดจนคนมองว่าแดนอะขี้เก๊กแต่วันนี้แดนไม่เหมือนแดนในวันนั้นแล้วว่า
ครับ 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 ครับ
แดนในวัยสี่สิบปีอะมองว่าตัวเองเป็นยังไงคะ
เปลี่ยนไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นคนละคนเลยก็คือเดินสวนกันก็คือไม่รู้จักกันอะอย่างนั้นเลยครับนั่งคุยกันก็ทะเลาะกันอะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งด
เป็นแบบนั้นเลียเป็นคนละคนเลยครับ
คนละคนโดยสิ้นเชิงเหรอ
ใช่ครับวิธีคิดไม่เหมือนกันเลยสักอย่างเดียวอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม อืมอืม
อืม
เราชอบตัวเราในวันนี้ไหมคะ
วันนี้ครับแล้วแต่ขอบคุณตัวเองในวันนั้น
อืม
เราเรียนรู้จากตัวเราในวันนั้นแหละ
อืม
เราถึง พยายามเปลี่ยนตัวเองมาจนวันนี้
ลองยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่ง
ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นเรื่อง การคิดบวกครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นก็เจอปัญหาเยอะมากที่มันเข้ามาในกองถ่ายอะไรแล้วก็จะชอบพูดคำว่าทำไมเรื่องของนี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราเหรอวะทำไม
อืม อืม อืมอืม
ไอ้คนนั้นเป็นแบบนี้ทำไมนี้เป็นแบบนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แดนวันนี้ไม่ใช่แดนก็จะแบบพอเจอแดนก็จะถามว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อดีมันคืออะไรวะทำไมมันถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันกำลังจะทำให้เราได้เจอกับอะไรทำให้เรากำลังจะได้เรียนรู้กับอะไรวะเอ้ยโชคดีจังเลยที่มันมันเจอสิ่งนี้กับเรา
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ